สวัสดีค่ะทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตพื้นผิวถนนนะคะ หน้าแปลงโซน สิบแปด แปลงเล็กนะคะ หลังจากที่เราโรยลูกรังนะคะบดอัดถนนเป็นที่เรียบร้อยสวยงามแล้วนะคะ ถนนกว้าง สิบสอง เมตรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือหน้าแปลงโซน สิบแปด แปลงเล็กนะคะ และโซนด้านนี้ค่ะก็กว้าง เจ็ดถึงแปด เมตรเลยนะคะ มีสองฝั่งเลยนะคะ วิ่งสวนกันได้ค่ะ คูน้ำเนี่ยกว้าง สิบสอง เมตรเลยนะคะ นี่คือโซน สิบแปด แปลงเล็กนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสองถึงสองร้อยสี่ ตารางวานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ตารางวาละ แปดพัน ถึง แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เรทราคานะคะจะไล่ระดับจากโซนด้านในเข้ามานะคะ เริ่มจาก แปดพัน นะคะ มาจนถึง แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านใดที่สนใจที่ดินที่บ้านสวนคลอง สิบสี่ องครักษ์นครนายกนะคะ ช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบห้า จุดนี้นะคะ อยากให้ซื้อเก็บไว้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้ปรับปรุงพื้นผิวจราจรนะคะ ตั้งแต่ถนนรังสิตนครนายกตรงร้านบิทเทอร์สวีทนครนายกเข้ามาถึงจุดนี้นะคะ ระยะทาง สอง กิโลเมตรนะคะทำให้รถวิ่งได้สะดวกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถนนกว้างมากๆเลยค่ะ วันนี้ตุ๊กก็พามาอัปเดตกันนะคะ บรรยากาศล่าสุดค่ะ เนี่ยค่ะ เข้ามาชมภายในแปลงได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ และแปลงที่อยากแนะนำคุณลูกค้านะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามาชมเองหรือนัดชมนะคะ จุดสังเกตเนี่ยเห็นไหมคะ ตรงเสาอะค่ะ เราจะระบุแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นแปลงที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้แล้วนะคะหนึ่งหนึ่งอย่างนี้ แล้วหน้าแปลงเนี่ยก็ติดป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เราติดป้ายให้เห็นกันชัดๆทุกแปลงแล้วนะคะ ทั้งสิบแปดแปลงเนี่ยเราติดป้ายไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างเช่นแปลงนี้แปลงที่หนึ่งนะคะ เนื้อที่สองร้อยสี่ตารางวาหน้ากว้าง ยี่สิบสี่ ลึก สามสิบสี่ เมตรค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ละแปลงเนี่ยโซนแปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่เก้านะคะ ก็หันก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็โซนด้านนู้นก็คือแปลงที่สิบถึงสิบแปดค่ะ เนี่ยค่ะ ฝั่งละเก้าแปลงนะคะ มีถนนตรงกลางนี่คือกว้าง สิบสอง เมตรค่ะ ท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อหาคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ได้เลยค่ะ แปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่เก้าหันหน้าทิศใต้นะคะ แปลงที่สิบถึงแปลงที่สิบแปดหันหน้าทิศเหนือค่ะ หันหน้าเข้าวงเวียนนะคะ ส่วนหนึ่งถึงเก้าเนี่ยหันหน้าไปทางถนนรังสิตนครนายกค่ะ อากาศยามเย็นเนี่ยดีมากๆ บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่เนี่ยแทบไม่ต้องปรับถมเลยนะคะ เพราะว่า สูงกว่า โซนด้านในนู้นนะคะ หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ และจุดเนี้ยมีการปรับถมไว้ เป็น สิบยี่สิบ ปีถือว่านานมากๆ ดินแน่นดินเต็มมากๆเลยค่ะ เหมาะแก่การปลูกบ้านสวน มากๆเลยนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ เราจะเปิดขายวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ ด้วยเงื่อนไขเงินดาวเพียง ห้าหมื่น บาทก็เข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะ หรือจะซื้อสดโฉนดเราก็พร้อมโอนนะคะ แล้วพบกันนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ ติดต่อคุณตุ๊ก เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ